ตั้งขวดคืนกูสิพาถวายน้ำปานะ
เอาหลวงพ่อบอกเพิ่นมามากกับทางเขาถวายไปก่อนว่าเขาหีบ
เออ เอาที่ติ
หีบหีบ
ถวายกองไว้กองไว้นั่นน่ะก็จะไปม้วนเพิ่นมา
แล้วแต่เพิ่นสิแดกหรือบ่แดกเพราะว่าหมู่เฮาสันแล้ว
สันสัน สันต้องมึงใส่ซับว่าถือต้อง
เอายกไอ้หยังเฮ็ดหยังบัดนี้
ยกคืนกูสิพาวา
ยกหยัง
ยกขวดน้ำปานะ
ยกแต่ขวดตี
ยกตะขวดแล้วมึงสิยกมือสองขาหน้าขึ้นพร้อมติ
อาจสิยกมือขึ้นก็ได้เด้อล่ะ
โอ้ยยกมือบ้านมึงติไปจังสันตั้งแต่กู มาตั้งแต่ประเทศอื่นกูก็ยังเห็ดเป็นตอนนั้นเนี่ยนบมือนบ
เอ้ยเมื่อกี้สั่งว่าหยัง
ยกมือ นกยกมือ
ยกมือกับยกมาไหนนี่เอายกมือนี่แม่เอา ยักโตมาถือว่าใครหลอน
ฮะ ข้าที่ยกมือสัวค่ะส่วนใหญ่มึงบ่เคยเข้าวัดเข้าว่าติ
เข้าประจำเลยวัดนี่เป็นกีกับหลวงพ่อ
โอ้ยมึงเข้าไปลักบักขามหน่อยเพิ่นกูหูอยู่เออยกมือขึ้นจะได้เห็ดจังสันเฮ็ดเป็นดอกบัว
เฮ็ดจังได
เฮ็ดเป็นดอกบัวเห็นไหมพี่น้องเบื้องก็นี่ประเทศเป็นเบิดต้นภาษาดอกบัวซื่อๆการไหว้พระเนี่ยเขาเฮ็ดมือเป็นดอกบัวสวัสดีเดี๋ยวนี้
ก็ไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ๊ย อีผากมึงเอ้ย
มันยัง
ดอกบัวแม่นมึงจะเฮ็ดจังสัน
ดอกบัวบานดี อุ้ยปัญญาอ่อนสิ้นดีนะวัดบ้านนี้นะนะ เฮ้ย
จังไหนจังสิปึกค่ะปึกเนี่ยค่ะสิปึกปานนี้มึงสร้างว่าไปเอิญโคตรเงามึงมาปึกมันเถอะ
อยู่ประเทศรอดน้องเสีย
มึงซื้อหยังก่อนนี่
ซื้อปือ
เฮ้ยสภาพมึงปึกสมซื่อเลยอีปึก
อยู่ปือแล้วพาอยู่ไปอยู่กูอันประเทศนอกเป็นจำนวนมากแล้ว
ไปอยู่โดนเติบมันมาสิเนี่ย
เอามันอยู่เดิม
เฮ็ดเป็นดอกบัวตูมดอกบัวตูม
โอ๊ย ดอกบัวตูมคือเทวทัตมันเฮ็ดตี
เออ เออ
กับบ่บอก
นกมือขึ้นโอ้ยแต่ตะโคดแม่มึงสิเฮ็ดทันทอก
เออเอาเฮ็ดจังซี่ตี
เออ
ก็ไม่ทำให้รู้เป็นตั้งแต่แรกเอานบเมื่อคืน
กูกับว่าคือว่ามึงสิปึกไปละ